รู้ไหมว่าการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าให้ถูกวิธี ช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ได้ด้วยนะ เรามาดูวิธีการชาร์จที่ถูกต้องกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรก ตรวจสอบอุปกรณ์ก่อนใช้งานทุกครั้ง เช็คสายชาร์จและปลั๊กว่ามีรอยแตกหรือชำรุดไหม ดูไฟแสดงสถานะต่างๆ ว่ามีสัญญาณเตือนหรือไฟผิดปกติหรือเปล่า ต่อไป อ่านคู่มือและปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้ผลิตสำคัญมากเลยนะ ที่เราต้องเข้าใจขั้นตอนการเชื่อมต่อ และถอดสายชาร์จที่ถูกต้อง เลือกสถานที่ที่เหมาะสม ควรชาร์จในที่แห้งและมีอากาศถ่ายเทสะดวก หลีกเลี่ยงการชาร์จในที่เปียก หรือที่น้ำท่วมขัง เวลาเสียบ และถอดสายชาร์จ ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าสายเสียบแน่เรียบร้อยดีแล้ว พอชาร์จเสร็จแล้วก็ถอดสายชาร์จออก อย่างระมัดระวังตามขั้นตอนในคู่มือระวังเรื่องความร้อนและการลัดวงจร ถ้าสายชาร์จหรือตัวเครื่องร้อนผิดปกติให้หยุดใช้งานทันที และต้องมั่นใจว่าที่ชาร์จมีเบรกเกอร์ที่ใช้งานได้ การบำรุงรักษาเป็นประจำก็สำคัญ ทำความสะอาดสายชาร์จและตัวเครื่อง เพื่อป้องกันฝุ่นและสิ่งสกปรก ปฏิบัติตามคำแนะนำการบำรุงรักษาของผู้ผลิตสุดท้าย ถ้ามีปัญหาอะไรให้ติดต่อศูนย์บริการ อย่าซ่อมเองเด็ดขาด นอกจากคุณจะเป็นช่างผู้เชี่ยวชาญ ทำตามคำแนะนำเหล่านี้เพื่อการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพขับขี่ปลอดภัยนะครับ